สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Binary Domain นะครับ เราก็มาลุยกันต่อนะ
It's too quiet here. Keep your eyes peeled. There may be enemies lurking nearby.
ดูเหมือนว่าที่นี่มันเงียบมากเลยนะ จับตาไว้ นะครับ
That channel is a joke.
อาจจะมีศัตรู อยู่ข้างๆนะ
Do people actually like crap like that?
โคมระย้านี่มันดูตลกจังเลยผู้คนชอบแบบ
We must proceed with caution.
นี้ คนชอบแบบนี้เหรอ
Huh?
The shutter!
อ้าวเฮ้ย ประตูปิดเฉยเลย เอ้า
What the?
อุ้ย <coughs> โอ้ย
Oh no.
ไม่นะ โคมระ ยานั่นนี่วะ
Here it comes again!
Evade!
โอ้ยหลบไป
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น
It is an intruder containment system.
มันคือ ระบบกักกันผู้บุกรุก นะ
Seems they intend to eliminate
ดูเหมือนว่าพวกเขา ตั้งใจที่จะกำจัด
Holy shit!
เรานะ
Guess we've no choice but to fight!
เราว่าไม่มีทางเลือกแล้วต้องสู้อย่างเดียว ต้องสู้อย่างเดียวนะ
These tentacles are a bitch!
<coughs> เ
Dan, you see that?
ห็นไหม
That's got to be its drive system. Shoot it!
โอเค อาจจะเป็นระบบขับเคลื่อนนะ
It's working!
Alright, what is the fire there? Hey, it's trying to hide it!
เอ้ยหนูพยายามหลบ
It would be impossible to hit it from here.
เว้ย อันนี้มันก็เป็นไปไม่ ได้ที่จะ
Great, now what?
ยิงจากตรงนี้นะ
Dan, that fat tentacle has a drive system. You see it?
อ๋อ ไอ
Then we know how to hit it when it hurts.
<coughs> เอ๊ะดูว่าไอหนวดนั่นมันก็จะมี
Let's do it!
Stop moving!
โอเค
Let's do the same to the rest!
ไอหนวดนั่นก็มีไดระบบขับเคลื่อนด้วยนะ
One more to go!
โอเคไปหนึ่งเหลืออีกอันนึง
I have confirmed that the third tentacle has ceased to function.
อ้าวบึ้ม โอเคกำจัดหนวดทั้ง3ครบแล้ว
Well, that sucker's still alive.
เอา
What now?
ไอกากนั่นมันยั
We have to destroy that main drive system it's hiding!
งมีชีวิตอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้อง
Hey, maybe we could get to it by climbing up that tentacle.
กำจัดไอ้ ระบบขับเคลื่อนหลักของมันนะ
A fine plan. Now, monsieur, this is the perfect chance.
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไต่หนวดขึ้นไปนะครับ ไต่หนวดขึ้นไป
Humans and robots alike must display guts, Dad.
Okay, now get up to the top.
Stay away from those electrical discharges!
โอ้โห โอเคหลบหลีกกระแสไฟฟ้าด้วย โอเคเดี๋ยวรอจังหวะแป๊บนึง
It's gonna get you.
เอ้ย
Watch out!
โอ้ยโดนยิงแล้ว อ้าว
You can't get by. Hang on!
เฮ้ยไปไม่ได้วะ <laughs> งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก จังซี่มันต้องถอน
Okay, get moving again!
อุ้ย ถอนแล้วครับมันถอนออกมาแล้ว โอเคไปกันต่อ อ้าวเฮ้ยไปไม่ได้นี่หว่า กระแสไฟฟ้า มาขึ้นต่อ โอเค ไปตรงนี้ไปไม่ได้วะ อ่ะต้องขึ้นทางนี้นะครับ
The enemy spot can't get by.
อุ้ย
Hang on!
เงึกงึกงักงักมันเป็นเงึกงึกงักงักจังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนถอนเร็วถอนเร็วกูจะได้ไปต่อ ถอนถอน ไปไม่ได้ ถอนออกมาเร็วถอนถอนถอน <coughs> เอ้ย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 โอ้โห ไม่ถอนแล้วพี่ถอนเร็วถอนเร็ว ถอนเร็วถอนถอน
We're almost there, okay? Get moving again!
อ้าว โอเค กว่าจะถอน
Look out!
ได้
It's trying to get you!
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยอยู่ไหนโอเคอยู่นี่ เอาเวรกรรม โอ้ยขึ้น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 รีบขึ้นรีบขึ้น นั่นแหละ <coughs> เอ้ย เฮ้ยแย่แล้วโอ้ยล่วงโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ไปทางไหนเนี่ย โอ้ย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 เฮ้ย โดดออกเอ้ย นั่นแหละ
Dan, you should be able to hit its weak spot from there!
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องยิงจุดอ่อนจากตรงนี้ได้นะ
Worried about me?
Kick ass! Hang in there, Dan! We're coming! Dan, that is an emergency ascenseur. Activate it immediately. Hey, Dan!
โอ้ย
Send that elevator down to us!
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องส่งลิฟต์ไปให้เพื่อนขึ้นมานะ
Okay, let's get up there.
ขึ้นไปขึ้นไป
We'll be right up!
โอ้ยเพื่อนโอ้ยศัตรูมาเยอะมากเลย
Keep you waiting.
Shit, Monsieur, ridiculous now!
ปุ้ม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 เนี่ยไปไหนเราเนี่ยยิงให้หมด เนี่ยยิงให้หมด นี่มาเนี่ยนี่ ปุ้มปุ้มให้หมดมา ยิงยิงยิง เฮ้ย โอ้ย หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุด ยิงยิง โอ้โอ้โอ้มาเยอะมากเลย
Want Be long. Let's keep moving.
นี่แน่ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ โอเค มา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 นี่อย่าเพิ่งไปไหน ปึ้มไปเลยเรียบร้อย เละ <laughs> ปึ้มโอ้โห เละ ดูเหมือนว่าไอ้โคมระยะนี่มันอึดมากเลยนะ
That's one tough chandelier.
I'd hate to be the one who has to clean up this mess.
แต่ฉันเราไม่ชอบเลยนะที่ต้องเป็นคนเก็บ กวาดที่นี่เก็บกวาดกับเจ้าสิ่งนี้นะครับ
The shutter opened. Dan, let's go.
มาแล้ว มามามาเข้ามา โอเคโอ้โหแม่ถือโล่มาด้วยเว้ย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ โอเคมุ่งสู่ไอ้ชั้น R&D นะ โอเคเก็บกระสุนเก็บพยาบาลไปขึ้นไปกันต่อ
This place is huge.
โอ้ยสถานที่นี้ใหญ่นะ ครับ
Not a soul in sight.
Gives me the creeps.
มัน
Let's keep our eyes peeled.
ทำให้ฉันรู้สึกแปลกมากเลย โอเคจับตาไว้นะ
Yes! A bathroom!
โอ้ยห้องน้ำโอ้โห
Nature calls!
แย่แล้วข้าศึกบุก
Well, this isn't the time or place, so just deal with it.
เดี๋ยวมันไม่ใช่เวลานะที่จะจัดการตัวเองด้วยดิ
Easy for you to say. You're not the one about shit your pants.
เธอพูดเหมือนง่ายนี่ เธอไม่ใช่คนหนึ่งที่จะขี่รถขี่ลาดกางเกงนี่หว่า
Humans are such inconvenient creatures.
มนุษย์นี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
Occupied? What's all that noise out there?
We have company!
อุ้ย
Enemy? Why now?
โอ้ยศัตรูมาแล้ว
Shindo, you hurry up and give us a hand!
โอ้ยชินโดเร็วเข้าลงมาช่วยหน่อย
Reloading. Give me a minute, will ya? Almost done!
เออ
Hurry up!
โอ้ยเร็วเข้า
For a minute there, I thought I wasn't gonna make it.
โอ้ย
Hey, that's my line.
Feel great now.
โอเค รู้สึกดี ขึ้นแล้ว เหมือนกับคนใหม่เลย
Let's keep moving. Get the lead out.
โอเค พร้อมไปต่อแล้ว
So, restrooms are a place for humans to rejuvenate themselves.
โอ้ ห้องน้ำนี่เป็นสถานที่สำหรับมนุษย์เพื่อฟื้นฟูตัวเองงั้นเหรอ
C'est magnifique.
เดี๋ยวเข้าไปหาของกินก่อน ข้างในมีอะไรมั่ง เหม็นขี้ เหม็น โอ้ยชินโดไซเน่าดีกว่า ไปกันต่อดีกว่า แหวกเหม็น ไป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 
Let's head through here.
หนึ่งต้องผ่านทางด้านนี้นะ
We're not alone.
อุ๊ย อุ๊ย มา อุ๊ย โอ้ย โอเค
Has anyone else noticed we're the only humans in here?
มีใคร สังเกตไหมว่ามีแต่เรา คนเดียวนะที่อยู่ที่นี่นะไม่มีพนักงานเลยนะ
Not a single member of staff. Even at night, that's not normal for this place.
แม้แต่กลางคืนนี่ก็รู้สึกไม่ปกติ เลยนะ
Maybe Amada has known you were coming for a while.
บางทีอามาดะอาจจะรู้แล้วว่าเรากำลังมานะครับ ตอบเย่นะ
And if that's the case, who knows how much else they anticipated. They could be watching us right now and having a good laugh over it.
พวกเขาอาจจะกำลังดูเราอยู่แล้วก็หัวเราะใส่เราก็ได้ เย่
After all, they're a hilarious bunch. Behind closed doors, they funnel millions into the Ministry of Homeland Affairs.
หลังประตู ปิดปุ๊บพวกเขาก็ส่งเงิน ไปให้กระทรวงมาตุภูมินะ
And in return, they get awarded huge contracts to build the upper levels of Tokyo City.
พวกเขาอาจจะได้ สัญญาก้อน ใหญ่นะครับเพื่อ
While the Earth drowned, Amada got fat and rich.
ทำให้โตเกียวซิตี้สูงขึ้นนะ ในขณะที่ โลก จมลงนะ
As far as I'm concerned, Amada and the Ministry are both snakes in the same poisonous pit.
เท่าที่ฉันกังวล อมตะและก็กระทรวง นั่น
They don't come much lower.
ต่างก็เป็นงู
I know you feel strongly about this, Shindo, but you need to shut up.
ในบ่อพิษเดียวกันนะ ครับ
We could come under fire at any moment.
ฉันรู้ว่านายรู้สึกอย่างเรื่องนี้
I know that. I'm not some rank amateur, am I?
นะแต่ช่วยหุบปากทีนะครับ
You wouldn't have got this far without me.
เธอไม่ได้เธอไปไม่ได้ไกลหรอกถ้าไม่มีฉันนะ ก็เป็นบทสนทนาที่เหมือนชินโดเขาก็บ่นๆนะ หมั่นไส้นะ <laughs> เห็นหุ่นก็ยิงทิ้งให้หมด <laughs> ไปกันต่อ เย่ไปตรงด้านนี้นะ
An emergency stairway lies ahead. We should try that way.
อันนี้ มีบันไดฉุกเฉินอยู่ตรงหน้านะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้กันนะครับ ไป ผ่านบันไดฉุกเฉินนะ เห็นนะเห็นนะ เฮ้ย โอ้ มึง เอ้ย นี่อ่ะทุบสิ
Words fail to express your magnificence.
โอเคมีหุ่นนะมีหุ่นหลงเหลืออยู่
I'm absolutely speechless.
โอเคหมดหรือยังหมดหรือยัง เฮ้ยโอ้โหมาเต็มเลย
Wow, where did that come from?
โอเคเคลียร์เรียบร้อย หุ่นรักษาความปลอดภัย โอเคเดี๋ยวไปข้างหน้านี้นะครับมันโอ้โหมีตู้บุญเติมอยู่ด้วยนี่วะ โอเคช้อปปิ้งช้อปปิ้ง โอเค ได้มาเป็นแสนเลย โอเคซื้อกระสุน ซื้อปืนกลเบานะครับ Nanomachine โอ้โหของแดนนะ เอน ชินโด ของชินโดซื้อหมด โอเคอัปเกรด ของแดน เพิ่ม fire power ไป โอเคไม่มีอะไรละ ชินโดใช่ปะเอา fire power ไป อ้อยของเคน 3,000 ของไฟ โอเคเรียบร้อย ลุ้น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  กูเสียไปเป็นหมื่นโอ้โหมึงยังไม่ให้กูเหรอไอ้ขี้งกเอ้ยเดี๋ยวกูจะฟ้องสคบด้วยก่อนไอ้ห่า เดี๋ยวมาดู stat กันหน่อยนะที่ซื้อมานะครับเอาของเคนกันก่อน ของเคน เพิ่มเด้งเลือดนะเนี่ย เพิ่มเด้งเลือด .8 นะ จะต้อง เอาดีกว่า นี่แล้วก็เอา ป้องกันเข้าไป โอเคเหมือนเดิม น้องไฟมา น้องไฟไม่มี ซื้อมามันหายไปไหนหมดวะ เก้ของชินโดนะ เก้ของชินโด เพิ่มนี่เข้าไปเด้งเลือด ก็ โอ้ย อัดให้เต็ม ของแดนมา ที่ซื้อมา โอ้15เดี๋ยวก่อน เพิ่ม10เรารู้แล้วเดี๋ยว นี่ เอาเด้งเลือดออก เอาเด้งเลือดออกไป ตอนนี้ก็เรียบร้อย โอเคครบ
Intruder location confirmed.
โอเค ยืนยันผู้บุกรุกนะ
They are on the Building B skywalk.
พวกเขาอยู่บน
You sure this is a good idea?
ตึก B ส กายวอล์กนะ
There's gotta be another way. This is the only route.
แน่ใจนะว่า ทางนี้อาจ เราจะต้องไปทางอื่นนะ
We must go this way.
มี อยู่แค่ทางนี้ทางเดียวเองนะ
Well, you heard him. We go the hard way.
Entering intruder termination mode.
Do something about that shield!
โอเคค่อยๆกำจัดไป ไม่ปล่อยเบิดควันด้วย อุ้ย
Reloading!
เว้ยมา โอเคเคลียร์หมด
Hey! What was with you back in that last fight? If you checked out right now, check back in, ASAP. This is no time for jokes.
โอ้ ไม่ใช่นี่ วะ
I know you know that.
Let us go. This passage leads to the R&D.
ทางเดินนี้นำไป สู่ไอ้สาย
Maybe we'll find the development data for the Hollow Children program there.
R&D นะ บางทีเราอาจจะ
Huh,
ค้นในข้อมูลการ
bunch of worthless garbage if you ask me.
พัฒนา สำหรับโปรแกรม
Well, we might at least find some clues.
Hollow Child ตรงนั้นนะ
Let's pick up the pace.
เราอาจจะ
Let us go.
ได้เบาะแสบางอย่างก็ได้นะเอาเฮ้ยเราเพื่อนนะ มาเร็วเพื่อน
The goddamn gate's shut!
ไว้ ประตูนี้ปิดนะ
What do we do now?
เราทำไงกัน ดี
We are unlikely to get it open,
โอเค เรา
but I may be able to disengage the lock on this door.
เปิดประตูนี้ไม่ได้นะแต่ผม อาจจะ
One moment, please.
ปลดล็อกประตูนี้ได้นะ สักครู่
He sure comes in handy. Now I want one.
เขานี่มีประโยชน์จริงๆเลย ฉันอยากได้สักตัวหนึ่ง
It is open now. Entrez, s'il vous plaît.
โอเค ประตูเปิดแล้ว
Ah, security monitors. This could be useful.
เฮ้ย กล้องรักษาความปลอดภัย
One of us should stay here and coordinate.
มัน อาจจะมีประโยชน์นะ
No use running around blindly.
หนึ่งคนนี้ หนึ่งใน ทีมจะต้องอยู่ที่นี่นะ
Exactly what I was thinking.
คอยประสานงานนะครับ โอเค เอาใครไปดี เอาชินโดไป เอาเคนไปนะครับ น้องไฟก็อยู่ที่นี่
Keep your radio on. I'll guide you through.
We'll rendezvous back up here once we figure this place out. Meanwhile, you two are with me.
นายทั้งสอง
Sorry.
ไปกับฉันนะ
My luck never was too great.
Got the gate unlocked. Let's go already.
โอเคประตูนี้ก็เปิดแล้วนะโอเคพร้อมที่จะไปต่อแล้ว โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ